ที่ผม <coughs> ฮัลโหล ที่ผมมาเปิดไลฟ์สดครั้งนี้ เพราะว่า เขามีเกาะ Netherite แล้ว สิ ผมว่าเราต้องเริ่มเดินทางกันแหละ นี่คือจุดจบที่มาของกูโย แล้วก็แค้นมากๆ <laughs> โอเคทุกคน อันนี้คือบ้านมัน นี่ เนื่องจากผมท้อเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละ แล้วก็อันนี้ฟาร์มอ้อย แล้วก็อันนั้นข้างบนนั้นเราจะกินแต่เนื้อแล้วนะ แล้วมีฟาร์มวัว ฟาร์มแกะ นี่ จัดแน่นไปด้วยฝูงฝูงชนแบบนี้เลย ส่วนข้างในนี้ก็ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบประตูนรกนะ อันนี้เป็นเอ็นวิล แล้วก็หม้อต่างๆ ส่วนอันนี้ ไอ้ เป็นต้นชาน อันนี้คือชุดเกราะที่ผมเตรียมไว้นะ เผื่อไม่พอสำหรับการจบเกม อันนี้คือชาวบ้านที่ผมเอามาฟาร์มชุดเกราะนะ นี่ ตัวนี้เลยตัวหลัก ไอตัวนี้ก็พวก mending นะ ที่ ไอตัวนี้อะไรอ่ะ ไอตัวนี้เอาไว้ฟาร์ม gem เฉยๆฟาร์มเงิน นี่ไอตัวนี้ก็ไว้รับซื้อชุดเกราะ ผมจำได้ว่ามันขายเสื้อด้วยแต่มันไม่ขายแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ ไปปิดเหมือนเดิมเดี๋ยวมีตัวอะไรแปลกๆเข้า อันนี้ก็จะเป็นถังขยะของผมนะ ถังขยะนี่ ผมก็จะฟาร์มแบบ go in ไอแก๊ปเนี่ยโคตรเยอะเลย ได้ประมาณหลายกล่องเลยแหละเนี่ย ถ้าเทียบกับของในกล่องเนี่ย ชุดเกราะของผมก็เคลือบไปด้วยแบบ unbreaking แล้วก็อะไรวะเนี่ย ผมอ่านไม่ออก แล้วก็ mending นะ นี่ประมาณนี้ใช่ แล้วก็ขวานของผม ซิลทันนะ ไม่มีไอ้อะไร fortune แล้วมันดึงยาก นี่ก็ทองที่ผมเตรียมไว้นะ ก็มีเยอะ แบบเยอะมากเลยแหละ โอเค ทุกคนผมพร้อมแล้ว แต่ครั้งนี้ผมจะไม่หาแล้วนะ เพราะว่าผมได้มันมาแล้ว นี่ 8 อัน ทุกคน ผมได้มันมาครบแล้ว 8 อัน ที่เหลือผมก็แค่หา ตานะ แต่ผมต้องไปหาพวกพิกลินก่อน ใช่ อันนี้คืองานหยาบของผมเลย การหาพวกพิกลินเนี่ย ดูไบโอผมเกิดซะก่อน อุ๊ย ชุบ ยังไม่ตายเว้ย ใกล้ขนาดนี้ต้องรู้แล้ว ชุบชุบ โอ้โห ชุบ อือหือ โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน ชุบ ขอ โอ้ย อือหือ อีซี่ว่ะ อันนี้แฮปปี้แก๊สที่ผมไม่ได้เก็บไปด้วยนะ เก็บไปด้วยตานี่ คือก็จะอืดนิดหน่อยนะทุกคนผมไม่ได้เตรียมบล็อกมาเยอะขนาดนั้นผมเลยไม่ได้ อุ้ย แผ่นเสียงผมได้มาอีกแล้วไม่เก็บแล้วกัน โคตรอืดเลยอะทุกคน มันอืดมาก ครั้งนี้ผมจะไม่ตายนะดูชุดเก่าผมไปก่อน ไดมอนด์ ครบเซต แต่เพื่อนผมมันใช้ Netherite แล้วนะ ผมก็จะพยายาม ทำให้มันดีขึ้นใช่พยายามทำให้มันดีขึ้น โอเคตอนนี้โคตรอืดเลย ผมได้เก็บไอ้ bone meal ไปเยอะมากเลย แต่ไม่ได้เอาไปปลูกนะ โอเค ผมกะว่าผมจะไปทาง นี้แล้วกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานที่นรกที่ ไม่น่าอยู่แล้วกันนะ ชึบชึบ โอ้เกือบร่วง โอ้จะร่วง ไม่ไอเด็กผี โอเค เกือบตาย ครั้งนี้เราคิดแล้วนะ เราจะทำทางใหญ่ๆเข้าไว้ ผมคิดแล้วก็เรื่องแบบนี้ คิดมากแล้วด้วย ผมจำได้ว่าตอนนั้นที่ผมตายเหมือนผมจะแบบ ไม่ระมัดระวังแล้วโดนหมี หมูสิ หมูขวิด ตกลาวาตาย ผมก็เลยปั๊มชุดเกราะมาเยอะๆ กันเหนียวไว้ก่อน เออ เพราะว่าผมจะเดินทางจากทางนี้แหละ เพื่อตามหาพวกพิกลิน ชึบ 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 มา ยาวๆเลยทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวถ้าผม เขาเรียกอะไรนะ ไลฟ์สดอะไรแบบนี้เสร็จหมดแล้วก็ ผมจะไปทำ EP กันนะ แบบผมจะเอาดึงจากไลฟ์สดนี่แหละมาทำ EP แยกย่อยเป็น EP แต่ละ EP อะนะ ใช่ แล้วก็ผมไม่ค่อยอยากไปไอเขาเรียกว่าอะไรนะ Nether Fortress เท่าไหร่ คือแบบผมรู้ว่ามันอันตรายแล้วก็ ผมไปมาแล้วรอบนึง แต่ก็ มันไม่ได้อันตรายที่ทุกคนคิดอะมันยังไงนะ แต่มันกากๆอะ แต่ก็มันทางมันกว้างจริงทุกคนแบบมันกว้างชิบหายเลยอะผม หลงทางโคตรบ่อยเลย ชึบ ไปเราจะกลับบ้านกันละ เราว่ามาทางนี้มันไม่น่าเหมาะว่ะ ไป โอ้ยเกือบตกแล้ว เนี่ยนี่ไออันนี้คือที่ที่ผมมานะ มันค่อนข้างกว้างเลยแหละ ไม่ใช่ค่อนข้างสิกว้างมากเลยแหละ โอ้ยกลับขึ้นไป ไป เดี๋ยวลากลับไปละ โอ้ตาย นี่ดูความแม่นของผมนะทุกคน ขออีกที อันนั้นคือรูปปั้นหินนะผมจำได้ว่าผมทำไว้ก็เลยยิงไม่กระดิกเลย เฮ้ย ดาบผมจะไม่มีวันพังนะทุกคน ผมติด mending ไว้ เหมือนเราจะไม่เจอพวกฟิตเล่นเลยนะ ผมว่าผมขุดบล็อกไปสักหน่อยดีกว่า อะไรยิงมา โอ้โห ประตูกู อย่าประตูกู ขุดไปแบบนี้เลย จะขุดไปแบบนี้นะ เผื่อจะเจอแบบ Netherite ไปด้วย แล้วก็จะว่าได้ฟาร์มบล็อกไปด้วย โอ้ย โหลายตากูมาก ประมาณนี้ ได้เราฟาร์มบล็อกมาได้เยอะพอสมควรแล้ว นี้เราจะไปยังไงต่อดี อ๋อเราจะเจอพวกพิษลิ้นหรือว่าอะไรพวกนี้นะ แล้วดูทรงจะเจอยากนะ ไม่ใช่ดูทรงจะเจอยาก เจอยากเลยนะ โอ้ย โอ้ no โอ้ no ผมพลาดเอง ผมจะลองกลับไปเก็บของก่อนแล้วกัน เผื่อแบบของไม่ไหม้อะนะ ถ้าของไม่ตกลาวาก็จะดี ถ้ามันตกก็ค่อยเอาใหม่ก็ได้ตรงนั้น โอเค อันที่ดีที่สุดคือเราค่อยๆลง ชึบ ชึบ โอเค ก็ไอ้เหี้ยโอ๊ย ไม่มีอะไรตกลาวาเยอะกว่านี้ใช่ไหม แต่อยู่ขอบลาวาโคตรเยอะเลย ถ้าดาบผมหายก็ ดาบไม่หาย โอเคดี แก๊ปก็ไม่หายแฮะ เดี๋ยวหมวกหายอ่ะ ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรค่อยเอาหมวกใหม่ เดี๋ยวเราไปหาแลกกับวิลเลเจอร์ก็ได้ ส่วนพวกของพวกนี้สำคัญต่อชีวิตผมมากครับ ผมไม่มีมันผมสวยของแท้เลย โอเค เดี๋ยวลากลับแล้ว เอ๊ะหรือเราจะสำรวจต่ออีกอ่ะไหนๆก็ลงมาสำรวจต่อเลยจ้ะ เดี๋ยวดูสิแถวนี้มีอะไรบ้าง โอเคเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมอยากรู้ว่าถ้าแบบ ไม่ได้หินนี่หว่า แล้วทำไงให้มันได้หินวะ โคตรเลย ไม่มี เอ้ย Enderman เหรอ ปิ้ว ใช่เราเจอ Enderman แล้ว เราจะเลือกแลกหรือไม่ก็ฆ่านะ ฆ่าน่าจะได้ไวกว่า หายไปไหนแล้ว มันควรอยู่ที่นี่สิ โอ้ผมมอง หน้า แล้วนะ ว้าวว้าวว้าวเกือบตกแล้ว เขียวมันก่อนเท่อะ โอ้โห easy โอ้โห ลาวา ตกลงไปคือตายแน่นอนอะ ชึบ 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 easy ผมต้องไปทางไหนต่อดีเนี่ย เฮ้ย เริ่มเจอพวก พิกลิน แต่ว่ากำลังจะดี โอเค ได้แลกของสักที ไงเด็กน้อย ชึบ โอ้ย ชิบ ชิบหายแล้ว เด็กโปเหรอ จะหนีนุ้ย ได้ทองคืนละ ชิบหายแล้ว ตกไป เอ้า เหี้ย ไปเพื่อนนะคือผู้โชคดี เอาทองไปเยอะเลย ขอ Ender Pearl หน่อย ให้เนี่ยกูมาเอาให้เนี่ย ขยะยอดเลยเนี่ย ไม่ดีไหน ครับ สวัสดี เห็นทองตรงพื้นไหม พี่ไม่เอาจริงๆใช่ไหมทองตรงพื้น ไม่เอามึงอะ ดูดิ ได้อะไรบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวมาเครียด ไหนมีใครอยากได้ทอง สวยงามๆจากผมไหม มีใครอยากได้ทองสวยๆจากผมไหม ได้ จานนี่ จาน รู้พี่ก็อยากได้ทอง เออ ลาเวลออกมาทำไมเนี่ยพี่ชาย อื้อหือ แล้วน้ำตาจะไหลเลยว่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ น้ำปกติเหรอ ไม่ให้หมดแล้วเหรอพี่ชาย เอ้ย อย่างน้อยก็ให้ของดีมาบางอย่าง พี่หมดประโยชน์แล้ว ลาก่อน เห็นของขาดเลย อยากกินพิซซ่า โอ๊ย เชี่ยขวานตก เอ็กตก ได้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  โอเค ช่วงนี้ก็มีธุระเยอะหน่อยนะทุกคน ผมอาจจะแบบไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ จะเปิดไลฟ์ทุกๆเสาร์อาทิตย์นะ เปิดไลฟ์เล่น Minecraft นั่นแหละ โอ๊ย โอ้ย เจอของดีให้เราอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องหาหมวกเหล็ก หมวกทองสิ หมวกทองเราหาจากไหนกัน มึงมา กูแค้นมานานแล้วไอ้สัตว์ เดี๋ยวอาหารผมอ่ะ เนี่ยอาหารหาย งานหยาบแล้วไง แก๊ปก็ไม่ได้เอามาเยอะ ผมว่าผมคงต้องปิดไลฟ์ตอนนี้ ตอนนี้ผมมีธุระเข้าละลาก่อน